สวัสดีค่ะ สวัสดีชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อในหัวข้อ Summer Holidays นะคะ ก็คือวันหยุดช่วงฤดูร้อนของฉันนะคะอ่าคุณครูได้สอนเรื่องของการใช้ will แล้วก็ be going to ไปสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้จะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก่อนจะไปทบทวนนะคะ เรามาดูนะคะคำศัพท์การใช้ประโยคนะคะ การ apologizing ก็คือการขอโทษนะคะ การขอโทษนะ เวลาเราทำอะไรผิดเนี่ย เราก็ต้องพูดว่า I am sorry ฉันขอโทษใช่ไหมคะ อย่างสถานการณ์นี้เขาบอกว่าวันนานะคะวันนา broke Lucy's mug นะคะอ่า so she apologized วันนาเนี่ยทำแก้วกาแฟนะคะ แก้วของลูซี่เนี่ยแตกนะคะ เขาก็เลยขอโทษ วันนาก็บอกว่า I am sorry นะคะ ลูซี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ การตอบว่าไม่เป็นไรคือ it's okay นะคะ it's okay หรือว่า that's okay ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนั่นเองทบทวนนะคะ ส่วนเรื่องของการ greeting การทักทายนะคะ เราก็มีการทักทาย ถ้าเป็นทางการเนี่ย เราจะใช้คำว่า good morning ใช่ไหมคะ ในตอนเช้า good afternoon ในตอนบ่าย แล้วก็ good evening ในตอนเย็นนะคะ อันนี้เขาบอกว่า good morning วันนา good afternoon วันนา good evening วันนานะคะ การถามคุณสบายดีไหม เราใช้คำถามว่า how are you how are you นะคะ ฉันสบายดี I'm fine I'm good I'm great ก็ได้นะคะ Thank you and you นะคะ เราต้องควรจะถามว่า and you เป็นการถามแล้วคุณล่ะเป็นยังไงนะครับเนาะอันนี้เป็นมารยาทที่ดีนะคะ เมื่อมีคนถามมาเราก็ต้องควรถามกลับใช่ไหมคะ แล้วก็การบอกลานะคะ ก็จะบอกว่า bye bye นะคะ หรือว่า bye ก็ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการใช้ will นะ won't นะคะ เรียนไปแล้วนะคะ will กับ won't เนี่ยใช้บอกถึงเหตุการณ์ที่เรา plan ไว้ในอนาคตอันไกลนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นแค่ plan ไว้เฉยๆนะคะ โดยแบ่งโครงสร้างออกเป็น สาม โครงสร้างด้วยกันนะคะ โครงสร้างประโยคบอกเล่า เช่น subject ตามด้วย will ตามด้วยคำกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือโครงสร้างประโยคบอกเล่า ส่วนประโยคปฏิเสธก็จะมีความแตกต่างคือเราเติม not ลงไปหลัง will นะคะ subject will not หรือถ้าเราเขียนรูปย่อของ will not คือคำว่า won't นั่นเองนะคะ แล้วค่อยตามด้วยคำกริยาช่องที่หนึ่ง แล้วก็จุด full stop ท้ายประโยคนะคะ ส่วนถ้าเป็นประโยคคำถามเนี่ย เราจะสลับเอาคำกริยา will ไว้ข้างหน้า ตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ question mark อันนี้คือส่วนโครงสร้างของการใช้ will นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ในแบบฝึกหัดของนักเรียน ให้นักเรียนเขียนเติมประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้ will และคำศัพท์นะคะที่กำหนดในวงเล็บนะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่กำหนดในวงเล็บเนี่ยมันคือคำกริยาช่องที่หนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ ตามโครงสร้างโครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือ subject ตามด้วยอะไรนะคะ ตามด้วย will แล้วก็ตามด้วยคำกริยาช่องที่หนึ่งแค่นี้เองนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ they นะคะ they คือพวกเขา ทีนี้คำกริยาที่ให้มาคือคำว่า learn แปลว่าเรียนใช่ไหมคะ They will learn ก็ will มาใส่หน้ากริยาแค่นั้นนะคะ พวกเขาจะเรียนนะคะ เรียนอะไร German next year จะเรียนภาษาเยอรมันนะคะ next year ก็คือปีหน้าปีถัดไป เห็นไหมคะ เป็นการวางแผนที่เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ วางแผนระยะยาวนะคะ They will learn German next year นั่นเองเนาะ อย่างข้อที่สองเขาให้คำว่า visit ที่แปลว่าไปเยี่ยมนะคะอ่ะ visit my grandmother tomorrow อันนี้เป็นคุณยายนะคะ หรือว่าคุณย่าก็ได้พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้อาจจะไปนะคะ ก็คือ I อะไรคะ I will นะคะ ตามโครงสร้างประโยคเลย โครงสร้างประโยคคือ subject subject คือ I ถูกต้องไหม จากนั้นต้องตามด้วย will ก็ will มาใส่ แล้วก็กริยาช่องที่หนึ่งก็คือคำในวงเล็บก็คำว่า visit มามาใส่ แค่นี้เองนะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับประโยคบอกเล่านะคะ เอา will มาใส่แล้วก็ตามด้วยคำกริยาด้านหลังแค่นี้เอง ข้อสอง I will visit my grandmother tomorrow ฉันจะไปเยี่ยมคุณยายฉันวันพรุ่งนี้นะคะ ข้อสาม Kelly เป็น subject แล้วนะคะ ทีนี้คำกริยาช่องที่หนึ่งก็คือ go นะคะ เอา will มาใส่หน้า go แค่นั้นนะคะ Kelly นะคะ to go to her friend's party tonight คืนนี้จะไปที่ไหนคะ ไปที่ปาร์ตี้บ้านเพื่อนนะคะ ข้อ สี่ ห้า ก็ทำเหมือนกันนะคะ ง่ายๆ เนาะอันนี้มาดูนะคะใน part C ให้นักเรียน write negative sentences นะคะ negative sentences and questions negative sentences ก็คือประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วก็ประโยคคำถามนะคะ ให้เขียนสองประโยคนี้ลงไป ซึ่งเราทบทวนโครงสร้างอีกครั้งหนึ่ง ประโยคบอกเล่านะคะ คือประโยคด้านบนที่เขามีมาให้แล้ว หน้าที่ของเราก็คือเปลี่ยนประโยคบอกเล่าที่เขาให้มาเนี่ยในรูปของประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามนะคะ อันนี้คือปฏิเสธ อันที่สองเลยนะคะคำถามเพื่อนสุดท้ายนะคะ ซึ่งมาดูโครงสร้างของประโยคบอกเล่าก่อน เมื่อกี้เราทำประโยคบอกเล่าไปแล้วเนาะ โครงสร้างก็คือ subject ใช่ไหมคะ ตามด้วยอะไรนะ ตามด้วย will ตามด้วยคำกริยาช่องที่ หนึ่ง แล้วก็จุด full stop ใช่ไหมคะอ่ะอย่างข้อที่ หนึ่ง เนี่ย subject คือคำว่า we คำว่า he นะคะ ที่แปลว่าเขาผู้ชาย will นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ will เนาะ ตามโครงสร้างไหม กริยาช่องที่ หนึ่ง คือคำว่า buy นะคะ และส่วนด้านหลังก็เป็นกรรมของเขานะคะ He will buy a new computer นะคะ อันนี้ตรงโครงสร้างเรียบร้อยละ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกรรม object นะคะ ต่อมาถ้าเป็นประโยคปฏิเสธล่ะ โครงสร้างเป็นอย่างไร โครงสร้างคือ subject นะคะ ตามด้วย will เหมือนเดิมนะคะ ตามด้วย will เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มมาคืออะไรคะ คือคำว่า not ใช่ไหมคะ เพิ่มมา แล้วค่อยเป็นคำกริยาช่องที่ หนึ่ง และตามด้วยส่วนที่เป็นกรรมต่างๆนะคะ หรือส่วนขยายต่างๆ เช่น he ในที่นี้นะคะ เป็น subject นะคะอ่าจากนั้นก็ตามด้วยอะไรคะ will เหมือนเดิมใช่ไหม ตามด้วยอะไรคะ not เห็นไหมคะ ตามด้วยคำกริยาช่องที่ หนึ่ง นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นกรรมของประโยค He will not buy a new computer ครบไหมคะโครงสร้าง ครบใช่ไหมคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามล่ะ ประโยคคำถามก็จะแตกต่างนิดหนึ่งก็คือเอาคำว่า will ขึ้นต้นประโยคนะคะ เอาคำกริยามาขึ้นต้นประโยคแทนนะคะ สลับกันเนาะ เอา will มาขึ้นต้นประโยค จากนั้นตามด้วย subject ตามด้วยคำกริยาช่องที่ หนึ่ง แล้วก็ส่วน object ต่างๆ แล้วก็ question mark นะคะ อันนี้คือประโยคอะไรนะคำถาม อ่ะคำถามนะคะ อ่าเช่น will เห็นไหมคะ ขึ้นต้นประโยคเหมือนกันไหม เหมือนกัน will he เป็น subject นะคะ ตามด้วยคำกริยาช่องที่ หนึ่ง buy he will will he buy a new computer ลงท้ายด้วย question mark นะคะ เขาจะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ไหมนะคะ นี่เป็นคำถามเห็นไหมคะ ก็โครงสร้างเดิมๆเมื่อกี้เนาะที่เราจดไปเรียนไปแล้วนะคะ ดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือเปลี่ยนประโยคบอกเล่าเหล่านี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธแล้วก็คำถามนะคะ ปฏิเสธคือข้อที่ สอง คำถามคือข้อที่ สาม นะคะทำตามโครงสร้างที่ครูให้เมื่อกี้เลยนะคะ ส่วน part D นะคะ เป็นการตอบคำถาม will นะคะ อันนี้เป็น yes no question นะคะ การตอบคำถามนะคะอ่าอย่างถ้าเป็น เขาถามว่า Will Tom play badminton tomorrow? อ่า Tom ก็คือคำสรรพนาม he ใช่ไหมคะ อ่า Tom ก็สรรพนาม he คือเขาผู้ชายหนึ่งคน ดังนั้นถ้าเขาทำเหตุการณ์นี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีตุ๊กตาหน้ายิ้มอยู่ข้างๆ ก็ต้องตอบว่า yes he will ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขาทอมนะคะไม่สามารถทำได้ก็ต้องตอบว่าอะไรคะ no ทำไม he won't นะคะ อันนี้คือในกรณีที่เขาปฏิเสธนะคะ will กับ won't นะ อย่าลืมนะ อันนี้ปฏิเสธนะคะ ต่อมาข้อที่ สอง ตัวอย่างเขาถามว่า Will you take the dog for a walk tomorrow morning? Will you take the dog for a walk tomorrow morning? พรุ่งนี้จะเอาสุนัขไปเดินเล่นไหมนะคะ หน้าบึ้งมาเลยนะคะ ถาม you ตอบอะไรคะ ตอบ I No I won't นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำนะคะ ก็ต้องเป็นอะไรคะ yes นะคะ yes อ่ะ yes I will นะคะ เป็นต้น โอเคนะ ต่อมาข้อที่ สาม นะคะ ประธานคือ Peter and Lucy นะคะ Peter and Lucy เรานับเป็นอะไร เป็น they นะคะ they คือพวกเขานะคะ they they คือพวกเขานะ คำถามถามว่า Will Peter and Lucy go to the cinema tonight? Will Peter and Lucy go to the cinema tonight? วันนี้ปีเตอร์แล้วก็ลูซี่เนี่ยจะไปที่โรงหนังไหมนะคะ เราจะตอบว่าอย่างไร หน้าเขายิ้มเลยนะคะ ต้องตอบว่าอะไรคะ Yes they will ใช่ไหมคะ เพราะปีเตอร์กับลูซี่คือพวกเขา ถ้าไปก็คือ yes they will แต่ถ้า no ก็คือ no they won't เป็นต้นนะคะ ข้อที่ สี่ คำถาม Will the children watch T V tonight? Will the children watch T V tonight? คืนนี้เด็กๆจะดูโทรทัศน์ไหมนะคะ Children แปลว่าเด็กๆหลายคน ดังนั้นเราแทน the children ด้วยคำว่าอะไรคะ คำว่า they นะคะ เหมือนกันเนาะ ก็ดูเอาว่าหน้าบึ้งหรือว่าหน้ายิ้มนะคะอ่ะต่อมาข้อที่ ห้า ข้อที่ หก นะคะ Will Lisa study for a test? Lisa จะเรียนจะจะติวสอบไหมนะคะ เขาทำหน้ายิ้มดังนั้นพิจารณาเองก็คือ yes หรือ no เนาะ ข้อ เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำเองเลยนะคะ เหมือนที่ครูยกตัวอย่างไป ต่อมาในข้อสุดท้ายนี้นะคะ ให้นักเรียนเรียงประโยคที่เขาให้มาเนี่ยเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ สังเกตว่าอันนี้นะคะจะเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์คำเนี่ยวางไม่เป็นลำดับนะคะ ดังนั้นนักเรียนเรียงลำดับ ประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ตามโครงสร้างที่ครูให้ไปเมื่อกี้นะคะ ประโยคบอกเล่าปฏิเสธคำถาม ดูให้ดีๆว่าไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นประโยคคำถาม เห็นได้ชัดว่ามีเครื่องหมาย question mark ตรงนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นหนูเรียงประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ประโยคคำถามก็ will ขึ้นต้น will ตามด้วย subject ตามด้วยคำกริยาช่องที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนขยายนะคะ เป็นกรรมหรือว่าเป็นส่วนขยายก็ได้นะคะ ข้อสองนี่เป็นประโยคปฏิเสธ มีคำว่า won't ตรงนี้นะคะ ก็คือ subject ตามด้วย won't และตามด้วยคำกริยาช่องที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนขยายหรือกรรมนะคะ ข้อที่สามเป็นประโยค บอกเล่านะคะ ข้อที่สี่เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกัน will เฉยๆ เห็นไหมคะ ข้อที่ห้าประโยคคำถามนะคะ เครื่องหมาย question mark อยู่ตรงนี้นะ เรียงประโยคให้ถูกต้องนะคะ โอเคนะคะ เราเรียนลองทำด้วยตัวเองเนาะ ตามโครงสร้างที่ครูให้ไปเมื่อกี้ ถ้าไม่ทันในคลิปก็ย้อนกลับไปดูโครงสร้างใหม่แล้วก็จดในกระดาษนะคะ จากนั้นลองเรียงประโยคด้วยตัวเองนะคะ สัปดาห์นี้ก็แบบฝึกหัดมีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ